สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนน์เด็ดพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แอนน์เด็ดพยากรณ์ก็ดูคัมภีร์มหาสัตตเลข แล้วก็ไพ่ต่างๆนะคะ มาแล้วก็ว่าวกันโลดนะคะคุณ เดือน สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง คุณทั้ง 8 วัน วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส อ๋อ มีพุธกลางวันและพุธกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์หน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาในสิงหาคมนี้ สิงหาคม 2566 จะทำนายกว้างๆนะคะ ทำนายกว้างๆ จะได้กระชับ ว้าว มันก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบ มีความตกใจ ในที่นี้หมายถึงว่าแบบ สิ่งที่คิดไว้อาจจะไม่ประสบ ความสำเร็จเท่าที่ควรในปลายเดือนนะคะ แต่หวังว่าดิฉันจะทายผิด แต่ว่าทั้งเดือนโดยรวมแล้วเนี่ย คุณจะ ได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติผ่าน IG มีคนมาเสนออะไรต่างๆนานา แล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี สำหรับการสร้างรากฐานชีวิตของคุณ แต่ว่ามันอาจจะเกิดการพลิกผันอะไรบางอย่าง ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ ดูในชีวิตของคุณจริงๆอะค่ะว่า ในชีวิตของคุณจริงๆนั้นคุณเจอกับเรื่องอะไร แล้วก็ ดิฉันขอขยายความอันนี้นิดนึงนะคะ ว่า The Tower มันจะเป็นยังไง ฉันสบายใจละ เพราะว่าอย่างไรก็ดี คุณก็มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คอยเบนกระแส คอย ทำให้คุณพ้นภัยได้อยู่ดี ก็ขอให้คุณมั่นใจในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณพุธกลางคืน ว่าคุณนั้น จะ อยู่รอดปลอดภัยไปอีก1เดือน <coughs> 1 เดือน ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณพุธกลางคืน สวัสดีค่ะ